คน,นไห่นนัน<ไ>อันเขาเปียโอ้โห้โค้นทันโอ้โห้นี่โอ้โห้ี่เลยรูปเฉล่ยคับวสุ <laughs> ขายกันแล้ว ซอยเห็นีตัวหัวเขายโนมากเคยโาอันขอเปียโอ้โหัวกนโอ้โหโอวค่นกเนกบุกขายกันแล้วเอ้่ว่กแก่แ่นเลือกเลืกเฉินปุ่๊ก วย่อนึงแ่มันงใครทีจะเจงวะวนลวกเส้นบสูุคเชื่อาเคดีเลยเนี่ยเอถ้าสงสหมอตัวได้น้อเนี่ยค่ะจอยพักัวักเขียมหมอน่อะยหนอก่มอนอเีบหามนแล้วไอตมาขาเกระซามันเลยมันมีว่าตัวมันมีสามตัวเกัคาร์ง เนสต์ห <Is> <laughs> นอนไปกินเด้อรีวิวแบบคนรู้จักกันเลยไม่ต้องเอาควนมาก้จักกัน <laughs> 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 เลยเ, <laughs> <laughs> เน,นี่ยมียงแน่นี่กระมีกระดูกหมูจะมาเข้าไปหันคำแห้งแล้วก็ได้ตอนเลือดท่านมีปนานมลาสิดได้อันนั้นนั่งหมูมาถอดแต่บดายสามกระดูกหมูมีผักเทียมผักบัวเฉินกับเปียก <laughs> ตัวง้อ ยงมีหอมปนแ้าักปียไอ้อึงนี่มากขนาดได้ไหนอึงเนี่เฟอร์กับผักเปียกเนี่เขิ้มมขกับเปียกรกเปิไข้าวเนื้อออต่ำสูหรต่ำสูงอาารสีอ่ะเป็เขาเนอเงาเัพี่อยเละมีธุรกิจนโตหรเกษย ก่อนถะมว่าเป็นซอก็็เคยอันนี้เรียบร้อยอะนะแต่เป็นนักธุรกิจมาก่อนเลยเบเไดว่ามีขาเอินักธุรกิจนักธุรกิจเได้เห็นธุรกิจควอรดี่คัวพาเมียนตก็สีวเจียวแล้วมีคือกันแ่ขาเอยางเจียวเองนะเพราะว่าขั้นเจียวเองน่มันสองครัวแต่เลยว่าเจียวเองดีกว่า ใส่ซูเฮ็ดนะปกติบี่บด์บอนด์เฮ็ดเขากินเบเบ้นเบสี่นี่กหงภากเนาะสลัดกับบัวงามขนาดกับบัวมีว่าข้าวื้นเด้อกรุ่นี่ได้่ะผัดผัวาตลาดจะงามยุ้ยค่ะแี่อะไรเลยเนดีและได้ค่ะว่าที่ได้น้มันหอดเอันนั้นทค่พริกปนน่ำบ็ได้คับเพราะว่าเขาเขาโบอันนั้นเขาโบแบง ตัดออกแค่ที่หนกันนะจ้บได้แต่กับบเป็นยังดอกแสที่ัมเลยต่หมูโมยอยายาจะไมอยาจไ้าถู้าเสียหนไหนเบิุกอนโอเคถ้าพติดซอยพอบัวเตรียเกรียหเตอนน้ปุ๋งหเอ่กลียเแล้กาูหแบไปละแต่ว่าบรวเดือลัอบร้ายวางเทาสิี่แอบมียังไง นอกเกลือเป็นมัวธรรมดาแล้วกัพริกไทยบ,ทบทยางทีันไทยแบบยัดกินมะเย้าแคนั้นนะแต่ว่าปกติหันเขาตบควรแบบตรงไปเลยแต่ว่าต้องอ,งอ,งองกอองันมีกขัวควยกันเนีมันหอมแต่ว่าบางที่หันก็ตัดกัวัวทีกันเหมือนคือว่ากัวนนะคะอยพื่อ,อนหนักนเยอะ เคืามกอนใจริงมีแต่แห e ่เสียใจจัาพี่เนาะอันนี้ข้าตุัมหวาเอตใส่เลือดใส่เลืแมนแมนเหลืออาหารข้าตุ๋มรูป้ล้ว ว่าจะมาแก่กับว่ไนบอคุ้บ้างนี่มาโบมาเลยจจจีอกคุ้มบาเาเป็นยันะ์พิมนะยันต์พเขนะถ้าติดถ้าติดยวหอมแดงก็ประมาณซ้ำนึ้งแล้วเอามาเทียบโลกมนีมันติดตกาไหมรามคือาอ่าได้องดีประมาณสามจง เบาเก่ามากินมาดกินไ้เลยบิสั่งบิมาเลยมาดิคนบ้มากบักนาบักดีแล้ววาดไเนี่ยผมชีดอกในต้นบาวแหมปะนีดิทางไหนทาคุบาวไาวเป็นยน้อแม่ใส่ใส่อันน้ำมันหนุหน่อเนาะทายเนี่ยน้ำมันเบาพใสใส่เกินก็เน่

ก็เป็นดอกหลุกแม่บ่หากแม่เห็นะคมเห้งแม่แถวๆนอกแต่คมเห้งเหล็กหนัวหาจะลแม่เป็นยังมันจีนาว่าเป็นยังไรโบห์ขนะเทียมบองเคลดพงไหลเนาะว่าเสีเป็นแก้ว สเอาเอาน้ำมันตัวนี้ใส่เพราะว่าท่านท่านสมคติว่าข้าสีเอาน้ำมันใส่เลยคือแบบความเจียวอะไรอย่านี้ย่มันโมฮอมข้าวไเลยว่าจริงเขากบบเนี่ยนี่แหละทจริงเจีวแบบนี้มันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนเลยเจียวอะไรเนี่ยอ่าเกี่ยวกับเจียวเขามักเจียวหอมเจียวแบบสี้แหละแล้วเขาก็ถอกใส่บักเพลสแล้วเขาก็ดบางทีเขาก็ดองใบที่กันเอาน้ำมันมาดองใส่กับพวกเพลสเอง อันนี้ล่าเข้ากันทั้งล่าทังไทยกับมาประยุกใส่แบบบานเท่านน่แล้วปาเอาเนาะ <c oughs> เคยเจียวเลยเคยเจียวแบบคนจะสสอยูได้แต่กระเทศใหม่นะแบบใกไข่ยืดทอาเจียวน้ำตาลที่ตุ๋เจียวแบบนี้เคยเด็ดมันใหม่ถ้าใครยืนคนกีทังเชียร์น้ำพบิกบวบวานเนาะบวบวานบวบหวบวบวา ยิ้วเข่าแล้กับอันนั้นเห็นแล้ว,วกับครับคนอื่นไปซื้อของกินไม่เห็นเลยแต่ว่าทุกคนต้องกินแ้วนะไฟันให้กินนะ <c oughs> หม้ค้าเข่าดีเข่าส<ช>ีต้นเลือเซนต์ตาหาเรียกว่าเหลือเซนต์ต่างหากเลยใจะไหนกินไล่เสียง นวมออต้องไน,นหลางเนี่ยหลงมองล่างยง้ง่ีะกทายอีกสองสมองนะโมงะบ่ฮะ <laughs> สองสองัโมงเขาคือจิบากันไปกินเขาอย่างหร <laughs> เอาเอาพิธีพิทัทนดนอยังหาแบบเนี่ย,ยอ่อนจีน,น,นอยังหายิ่นเปื่อยถ้่สีปนาน,าน,นัน กยาก็เพาะเปื่อยก่อนใจงดีโฮมวจเาสิผิดทยคนน้อยมันเหมันหอมแต่จริงเข้ากับใจไม่สีเลยนะแต่อยากใส่อีกน้อยหนึ่งห้มันหอมบางคนบบมักเลยใต่ห้มันีกินรือาใสตัด่ <idi guidelines> <inaudible> ก้อยเคืองเกี่ยมไว้เบิร์แหละเนี่ยเกียงเกี่ยมเฮะหั่นปกติหั่นขั้นเจียวตัวนี้เองหน่องหั่นมากขอดเขี่ยหมูแต่ว่าเขี่ยหมูโบมี่เมร์เข้าไปคำไรดิอันนี้เจียวเองกับิได้ประมาณนี้นี่เกี่ยมเฮะเกี่ยมไว้เบิร์ตแหละย่างแต่จังไนนี่กับเกี่ยมหลวกเส้นน่าจะกินได้แหละใช่นอนหันเส้นซุปอีกประมาณชิพานาที่เมร์กินข้าวมันชิานาที่ไปได้แล้วเอาเหลือโล่ง

ตอกๆเลยแมนเพราะว่ามันล่มแดดมันล่มแล้วมันอันนี้ที่จริงหันท่านท่านเท่าใดพักเที่ยงนาำอ่แดดแบบเจอเขาบอกขั้นตอนยังเลย แบบเข้าไฟห้วยนาะฮะนะแบบคนมักเข้ากับใส่คนหมักกับบัวไส่เห็นไหเ็ดติ๊กเก็ดังาที่ที่แบบว่าเาตักกินแบบนี้มากเอันน่ยัไลยงทซอยอันนั้นผักบัว มีข,าข้าวผัดี่ามฟ้าไหวมันซุปหอมเนยเป็นน้อยพอดีหน,นกคนเข้ามานุ่ยเลยข้าวาลงเลยเคี่ยวจะสือหอมแต่มันกัหนหกนกกนนดซุปซุปไข่มันถ้าใครมาปรุงถ้าใครจมาปรุงก็นไปคานบางคนก็ขัาใจทันนอกก่อนเนี่เยเห็นมืเเท่าโบมี่เท่ายูบานน้อนท่านขันนอกก็ได้ในการลดนีน่ก็ได้ ตัวสีส้มแบน้ำไม่มีเท่า่ก่อนเลยเาจะจะใส่หัว่ส่ยามันใส่อไนเกลือใส่ลายใส่ใส่ยูบใ่ยใส่ยูบอันนอันนี้นี่นัวใส่เป็นนัวคนให่นัวเป็นนัวเป็นนัวเขาใส่แต่ว่าท่น่นเม่ไเดี๋เขากับเลนแล้วตนแล้วใส่ใส่น้ำตาลเลยอย่างาน้ากใส่ กอ้ห้คือสิซายเพิ่มเลยประกันลนเบอร์ตีเดียวดิส่กระตหัวบบว่าต่งหห้องผอีกีแมนแล้วก็บางบงคนกับไซแบบว่าอันนั้นอุ้รหัวควัวเทียมนแต่ว่าตรงตรงกับเพียงกันไล่อก่หมันบัวแ่ัวคัวเทียมแล้วท่านคนมากกับบเกียงหอมคือการแทงหอมได้คืกันแตว่าวัว้าจีนเนีมันก็ห้อมคือกัน ท่านมุกคราครัวเมื่อกี้เหมือนโซนไลน์มันหนอกใส่ได้หนอนซุเปอร์กันซุปับแกีล้ก็ใส่บางคนคือแบบบางเจ้าคนกินเข้าแอกมาใส่เนี้ยที่ก็จะเออแบบหัวไส้เท้าแบบนี้หอมไงหัวไซส้เท้าคนแบบมีกระตุกแบบธรรมดาแบาป่ามาใส่หนอนซุปเ็ พอดีตอนยิ้วๆเนาะบ่แสบบาดงแ็บแหละตอนยิ้วๆนี่ยกรรดูในแม่เสนสาฟันไม่หายเลยการเริ่มปวดไอั้นขื้นหัตอนนีใหญ่จริงค่ะตอนน่อยก็ห่งห้อยขึ้งามอยู่ารเอปยนไงหอเกี่ยหขีมเพ จวมจานแจวซอสแจวแจวกะปิปรุงเองเห็ดเองโอ้บหเปรี้ยวไยให้เบิรงสว่วนนี้คนอยากเข้ามาเข้ากันมาคือกันเนาะมีผักใหม่ๆสดๆหักเส้น,สสนันเข้าวเศษไม้ยุหักดองหยาดน้ํเสียน้ํเส้นกับป้านนะ่ะล้างกํลาลังกินลวกตาง เหลือนี่เนาะน้ะนองก,อก,กัโอ้ช<ะ>ิมไหมตแรล่ลเดียวเหลาไเ้มันบอยากงามเลย่น่นสื่อแบบจ้าสีหห่องอยากเสื้อด้่านั่นสื่อแบบเป็นทงที่ว่าเขาแขกไหวนะงามกมลัวแบบมีเล่มเสัว แบบเดนี mm. ้แน่นอยงมาแบบนี้เวทเมลัยม่ดีนุ่มๆนะมันเนียวเออมันมันไหมี่เนาะเดียวมันกระเส่ชิมเลคือคืออยู่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวแ่มึงพิเศษเลยอือมีไฟสูบก๋วยเตี๋ยด๊อกใส่ใส่กนนะซีหลวกไร้ไร้บาทเดียวไรเานี่ใส่มือเด้อจังหวัดสุา กะสิลางซ้ำนี่แล้วกะสิสเอาใส่ในถุงใส่ในกะซ้่มนี่แล้วกะสิเอาเบ,บรคใส่ถ้วยใส่ถ้วยมันในกินไงคือสิกินเบิดที่บอกตอนหัวค่ำเนี่ยชิบกุกคอยมีไปกินไรหรอกูอแลเด็กดเดืกกูแลดกะพรอนแจงนี่เอาแรดแนมบนนากันนี่ ป้าไหวประมาณ3มนาที3มนาทีกกคือสิน<ค>ันเนดเพราะว่าข้าเข้าหลวงวบิดโลเลยเดยนี่วมีวารางเนยแหละได้หนิมีเลยกระเซ็นตบนนี้กระเซ็นบนเซ็นแดดป่ะนี่เนาะบานเซ็นห้องงาน,งน,นมับน,บน,บนบนเซ็นห้องงาน

นสนตาทารแต่ว่าแช้าหนอน,อน,อน,น,านอมากมากินนสิตาแหนอของบมักนอกมากินแบบนี้ขไสิสตมันกินง่ายยู่เสต้ะวน,น,นด่าดีสิและมกมัีเป็นน้่เ <laughs> ตัวของขขันเองมันสิเป็นเดีมันสิเป็นแากหมดมูลขนาดน่า ว่าสิตุ้มตัวหนึ่งห้องไอ้เอาจะหนึ่งหตัวหนึ่งกันดีตัวหนึให้หรอตุ้มตัวนี้ผมควาเรด่นอยู่น่าจะงามกว่าแบบนี้สิมันงามเลยงามเลยแมนจะไล่ขั้นตัวว่าบอกว่าเป็นน่องแกออกหมดบอกว่าขั้นแกออกเลยดิขั้นแล้วออกแบบ๋ยวตรงในซ่าออกเลย เมนูละสอนท่านสันน okay. hmm. ouais. ันมันสิขึงโมกขวอนเมนูดในไอโตละไอโตก็ไอล่ลาหลังคือย่างเปลี่ยนหนัาพี่เปลี่ยนลายเว้ยหลังได้สะอาดรู้ไม่สะอาดอยู่เครื่องโมกใหญ่นะ เด่น้องสาวมาสอยเก็บแจกน้องต้น้องสาวน้องสาวดอนเพิ่นนถ่ายหูไปหนอกำหนด่ายหูแบบเพิ่นหนองเบิดลกำลังใจเลยแบบแบบเวลาเพิ่นถ่ายหัวเพิ่นนั่นเองเพิ่นมาเขาเหมือนงามเพิ่นมาสวยือวงามนี่เก็บเนี่ยเก็บเนาะ จะสีนี้งาดดจะบ่งทีมีกระหล่ำแล้วนองลลังต้อง,งตามนัเอาเป็นเปิดหน้ใส่ยอันเซ้นสินตนนั้นมันสังวยอย่างาาง,าง่ามสุดเฮยเืดเอ้ยเกือน่ยเอ้นมาหายแล้วแต่ราตินสชิ้พรังเร้กินเนรเาิมีดอย่าเดนีนาโอ้ยาย่นี่ตักแต่ตอนไว้ตอนให้มีหน่อย ก็มีช้างสวยดไวยช้างสวยเหรอสวยไหมหรือเพิ่มันนี้ยูอันนี่แค่น้อยซีไฮโปิอนซีม c อ o สาอีสาอูอุข้อไหนจเอาตัวหนอ่ะก็ได้ก็ได้นะกินกันไหม

กดดตนในตัวเบะมังฮเข่าก่อนี่ก็ไม่อีกแ่สบบอฮะสบายดีนะทุกคนแสบบอยังมาซีมไอนกูบอกว่ากินใส่ถั่วนหน่อยมันจะแสบเว้ยแบบว่าสุกอื รกินให้หุกเสพบุอยากเสียบันดนะบวงไม้ืน้กันะเยบเียทำอาจานขีเนี่มันเอาจานนุตย่ตอเนี่เปียกอดเอพ้้เอาเอาเลยปเอาที่ยังกันเลยแสบ่ตา

ก็อย่ามุนเลยนะอเอาหัวมัดเลยนู่ใแขกแซวอยู่วะปุุงเองเนียปุงแบบตับเจมากะโน้ำซุปมันกระหั้อเนะขั้นน้ำซุปมันบนัวปุุงจะได้ของเสียเยอะดีด Mình có thể cưới thẳng mà cố gắng nhanh Chạm vào xốp càn hả? Ừ Xẹp dữ vậy? Xẹp dữ Dữ Đấy dữ Mình có thể cưới thẳng đấy Một đứa em ấy có thể bảo giải không có giá xíu khiếm Có giá xíu đậu ทีมงานไหนโตถ่ายทั้งขางหมดกินจับหมดแศรษายลาพี่น้องเลยจะได้ตยโอ้วีย่างซีเวสย่งสิบวสแฉลบันนี้กินมีกินย่างก็ตทูนาดอืมโตัว่า เบ็ดแล้วเบดเล้วยังกงของบันดาคุปอมันดาพอคุณก้าย่างเบ็ดสีย่างคือตอนระบบมาก,กินตอนบันไหนนป้ามันดาค <ไป S 1> ่ไย่กินแฉบวบ่าวนาันหน้าเผืผอเอถ่านแบนหุบไป่อยได้เกลี่วันหน้าเก่งหัวแฉบว่าวันห<โท>น้บบนาห้าแฉบยู่ปอแบแล้วเก่งหัวอหนึ่งนี่ เสียไปหาอให้กับเพื่อนกิคกิปทิ้กระเจ้าเพียงสามีนอฝากกดติดตามแล้วก็กดซับสไครป์คนให้มันได้ร้ายแล้วก็ให้เบิ้งโฆษณาเอ้ผมเองแน่อนนี่คันนี้ม่แต่ไม่แต่ให้เบื้องคุให้ได้ร้ายกับเปิดป้าไหวเงี้ยก็ไดสองคนทานได้ไหวนะบายทำไมลิปหนา